ขนมต้มปั้นสดที่โปะมะพร้าวอ่อนมาให้แบบล้นกล่อง และขนมถ้วยที่ขึ้นชื่อเรื่องความฉ่ำสุดๆ ร้านนี้อยู่แค่อ่างศิลาชลบุรีนี่เองค่ะ วันนี้เราพามากินขนมแบบไทยๆกันที่ร้านถ้วยนึ่ง ขนมถ้วยโบราณเจ้าเด็ดในชลบุรี ขนมถ้วยของร้านนี้เป็นเมนู signature ที่บอกเลยว่าใครมาก็ต้องสั่งร้านเขาใช้กะทิที่คั้นสดใหม่ทุกวันกันร้อนๆเต็มซึ้งแบบนี้เลยค่ะ
ที่ร้าน นึ่ง
ในหนึ่งกล่องแบบนี้จะได้ขนมทั้งหมด 6 ชิ้นราคากล่องละ
รา
35 บาท ใครชอบขนมถ้วยแบบหน้าเยิ้มๆนะ บอกเลยว่าฟินมาก เนื้อขนมด้านล่างเขาจะทำมาจากน้ำตาลมะพร้าวแท้ๆรสชาติหวานพอดีตัดกับความเค็มมันของหน้ากะทิหอมๆด้านบนลงตัวมากหน้าขนมที่นี่ก็มีให้เลือกถึง
รส และ
3 แบบ ทั้งหน้าข้าวโพด ถั่วดำ และมะพร้าวเลือกได้ตามชอบเลยค่ะเมนูที่ไม่ควรพลาดคือขนมต้มมะพร้าวอ่อนสุดฮิตในตอนนี้วันนี้ได้ลองแล้วค่ะ
อีก วัน
พี่ๆเขานั่งปั้นกันให้ดูสดๆตรงนี้เลยทำกันสดใหม่ตลอดทั้งวันสำหรับตัวขนมตัวแป้งจะมีความนุ่มหนึบ ส่วนไส้ทำจากมะพร้าวขูดผัดกับน้ำตาลมะพร้าวจนหอม รสชาติกลมกล่อมมีกลิ่นควันเทียนบางๆ ใครไม่ชอบกลิ่นควันเทียนอยากให้ลองทานดูก่อนค่ะเผื่อจะติดใจแล้วต้องกลับมาซ้ำอีก
ค่ะ
และไฮไลท์คือเขาจะโรยด้วยมะพร้าวอ่อนเพิ่มความหอมมันมะพร้าวเยอะจุกๆแบบนี้เลย
ให้
กินเข้าไปพร้อมกันแบบคำเดียวคือเข้ากันมาก กล่องนึงจะมี 6 ชิ้นราคา 50 บาทนะคะ และที่ร้านยังมีขนมแบบอื่นๆให้ลองกันอีกเพียบเลย พิกัดร้านจะอยู่ตรงถนนเส้นอ่างศิลา ร้านเปิดทุกวัน 8 โมงถึง 5 โมง ใครมาเที่ยวชลบุรีร้านนี้แนะนำว่าต้องมาแวะทานเลยค่ะ